สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโฟอีกแล้วนะคะที่ Mannylifestyle Tv นะคะอ่าวันนี้ Mannylifestyle Tv เราก็ยังอยู่กันที่เยอรมันนะคะสำหรับวันนี้นะคะโฟสำหรับวันนี้นะคะโฟอยากจะมาชี้แจงนะคะ เกี่ยวกับนะคะเกี่ยวกับช่องนะคะ เกี่ยวกับรูปแบบของช่องแล้วก็ตารางการออกคลิปนะคะของของช่อง Mannylifestyle Tv นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นโฟต้องขอบอกว่านะคะอ่า channel เนี้ยนะคะเป็น channel ที่เป็นแบบคือที่เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นตัวตนของโฟจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโฟเองเป็นคนที่มีงานอดิเรกมี activity มีแบบคือความสนใจคือมีมีกิจกรรมเยอะนะคะพูดง่ายๆแล้วทีเนี้ยแบบคืออ่ารูปแบบแล้วก็อ่าคอนเทนต์นะคะที่ออกมานะคะอ่าแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเบรก oh my god โหรถไฟอ่ะแบบมันได้ location มากเลยนะแบบคือบรรยากาศมันดีมากๆแต่แบบเข้าใจปะแบบ audio คือเสียงแบบว่า <laughs> ไม่ได้เลยรอแป๊บหนึ่งขออ่านสคริปต์ไปก่อนใกล้แล้วค่ะใกล้ละ <laughs> โอ้ยโฟก็แบบแบบขำตัวเองอ่ะคือแบบนะมาเที่ยวมา <laughs> มาฮันนีมูนแต่แบบก็ทั้งทำงานด้วยคอนเทนต์อะไรแบบเยอะแยะทุกอย่างคือเอามาทำด้วยอะไรเงี้ยนะอ่ะโอเคค่ะก็มาเข้าเรื่องนะคะก็คือเหมือนประมาณว่าคืออ่าช่องของโฟนะคะช่อง Mannylifestyle Tv เนี่ยก็คือจะเป็นไลฟ์สไตล์เป็นตัวตนของโฟจริงๆโฟเป็นคนที่มี activity เยอะมีกิจกรรมเยอะอะไรต่างๆแล้วทีนี้แบบคือคอนเทนต์แล้วก็คลิปต่างๆที่ลงในที่ลงในช่องเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบคืออ่ามีหลายเรื่องนะคะมีหลากหลายนะคะมีหลายเรื่องคือแบบคือพูดง่ายๆว่าคือแบบเป็นแบบบุฟเฟ่เลยก็ว่าได้นะคะเหมือนประมาณว่าคือถ้าคุณเข้ามาในช่องของโฟเนี่ยคุณก็จะได้ไปครบทุกรูปแบบนะคะเพราะโฟเชื่อว่านะคะคนที่เข้ามานะคะบางบางคือหลายๆคนนะคะอาจจะมีแบบไลฟ์สไตล์คือมีไลฟ์สไตล์มีความชอบคล้ายๆโฟนะคะใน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 บางเรื่องในบางคลิปในบางคอนเทนต์ที่โฟลงเนี่ยอาจจะตรงใจคุณก็ก็เอาเป็นว่าก็คือถ้าใครที่เข้ามาในช่องนี้นะคะก็คือเหมือนประมาณว่าคุณก็เลือกชมเอาเลือกดูเอาใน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 คลิปนะคะใน topic ในคอนเทนต์ที่เราชอบนะคะก็เลือกเอาตามสบายนะคะคลิปไหนชอบก็ดูคลิปไหนไม่ชอบก็ไม่ดูก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ถ้าชอบนะคะก็นะก็อย่าลืม subscribe นะคะจะได้แบบคือจะได้ไม่พลาดแบบคือเอ่อคลิปที่โฟออกมาคือจะออกทุกสัปดาห์นะคะอ่าต่อไปนะคะ อ่าเรื่องที่สองนะคะ มาอีกแล้ว <laughs> เรื่องที่สองก็คืออ่าความพิเศษของช่อง Mannylifestyle Tv นะคะคือมันจะเป็นแบบอ่า multilingual ก็คือ multilingual คือโฟจะพูดทั้งหมดแบบสมมติห้าภาษานะคะ <laughs> คือพูดภาษาลาวภาษาไทยอังกฤษดัตช์แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะซึ่งโฟมีเหตุผลนะคะอยู่สามข้อด้วยกันก็คือหนึ่งนะคะเนื่องจากอ่าโฟเนี่ยมันคือมีมีทั้งเพื่อนมีทั้งคนรู้จักนะคะมีแบบคือที่อยู่ในทั้งไทยเบลเยียมแล้วก็อยู่ในประเทศอื่นๆนะคะคือ คือพูดง่ายๆว่าคือโฟก็แบบคือมี connection เยอะเพราะว่าโฟเป็นคนที่แบบว่าคือโซเชียลมากๆนะคะแล้วก็เราเพื่อนเราก็คือเขาก็จะใช้ภาษาเหล่านี้ค่ะคือก็พูดทั้งอังกฤษพูดทั้งพูดทั้งอังกฤษพูดทั้งดัตช์ฝรั่งเศสนะคะก็เลยแบบโฟเลยจะต้องจะต้องคือทำ อ่า คอนเทนต์คอนเทนต์ตรงเนี้ยคือให้มันเป็นแบบคือเป็นสามเพิ่มเพิ่มมาเป็นสามภาษาอะไรเงี้ยนะคะก็เพื่อที่จะแบบเออเพื่อนๆเขาจะได้เข้าใจเพราะว่าเพื่อนคนที่เขาสนใจติดตามแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการการฝึกภาษาของโฟด้วยอะค่ะอันนี้ก็คือเหตุผลข้อที่หนึ่งเหตุผลข้อที่สองก็คือเพื่อตัวโฟเองนะคะก็อย่างที่โฟบอกค่ะ โฟจะเรียนโฟโฟก็ยังโฟยังเรียนยังต้องการคือแบบคือ improve ทั้งภาษาดัตช์แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสของโฟอะค่ะด้วยการอัดคลิปนะคะที่โฟบอกไปบอกแบบคือเล่าแชร์ประสบการณ์ว่า ภาษาของโฟดีขึ้นได้เพราะด้วยการอัดคลิปแล้วก็ด้วยการพูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะโฟฝึกพูดกับกล้องนะคะคือมันเป็นการฝึกฝนอันนี้เพื่อเพื่อตัวโฟเองเหตุผลข้อที่สองนะคะเหตุผลข้อที่สามก็คือมันมันเพื่อโฟอยากจะสาธิตนะคะวิธีการนี่แหละค่ะที่โฟบอกว่าการพัฒนาการพูดนะคะด้วยการอัดคลิปนะคะด้วยการอัดเพื่อที่จะฟังเสียงตัวเองแล้วกล้าเราเพื่อแบบคืออยากจะอยากจะแสดงให้น้องๆเพื่อนๆนะคะหลายๆคนเนี่ยที่ที่รักในการเรียนภาษาแต่ว่ายังมีความอายอยู่ยังยังไม่กล้านะคะให้ให้แบบคือโฟก็อยากจะแบบ คือไม่ได้คืออย่าอย่าคิดว่าโฟแบบมาโชว์ความเจ๋งความอะไรเลยนะคะเพราะว่าตัวโฟเองเนี่ยโฟก็คือ หลายๆคนก็รู้นะคะว่าคือโฟบอกไปแล้วว่าโฟเนี่ยจบแค่ม.ปลายนะคะแล้วเรียนภาษาทุกอย่างโฟเรียนด้วยตัวเองนะคะฝึกฝนด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่โฟ ความความตั้งใจของโฟคือโฟตั้งใจอยากจะแชร์แล้วก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแบบทำนะคะในการฝึกฝนในการเรียนภาษานะคะด้วยการอัดคลิปแล้วฟังนะคะอัดคลิปแล้วแบบว่าคือให้มันแบบคือเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะคะด้วยการแบบอัดคลิปแล้วเราสามารถที่จะปรับปรุงจากจุดตรงนี้ได้นะคะมันจะทำให้ภาษาของเรานี่ดีขึ้นอันนี้คือเหตุผลข้อที่สามคือโฟอยากจะ แสดงความกล้าให้ทุกคนเห็นแล้วก็อยากจะให้กำลังใจแบบคือน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่ที่แบบคือต้องการที่จะฝึกภาษานะคะให้เพิ่มความกล้าอย่าได้กลัวในเรื่องของการฝึกภาษานะคะคือเหตุผลข้อที่สามอ่ะต่อไปมาดูเรื่องที่สามนะคะ เรื่องที่สามเนี่ยจะเป็นในในตารางของการการออกคลิปนะคะ ก็คอนเทนต์ที่หนึ่งคอนเทนต์ที่โฟลงในในช่องนะคะก็คือคอนเทนต์ที่หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ dating dating อ่า dating coach นะคะก็คือในเรื่องของ relationship ในเรื่องของอ่าการใช้เว็บไซต์นะคะการใช้เว็บเว็บไซต์ dating ออนไลน์แล้วก็โฟจะแชร์เรื่องของ my love my life my story ก็คือในเรื่องราวของโฟนะคะเรื่องราวส่วนตัวของโฟเรื่องราวของความรักของโฟกับแพทริกนะคะชีวิตการแต่งงานต่างๆเนี่ยก็คือจะอยู่ในคอนเทนต์นี้นะคะแล้วก็ในเรื่องราวประสบการณ์ในการใช้เว็บเว็บไซต์ออนไลน์นะคะต่างๆที่ผ่านมานะคะโฟจะนำมาแชร์แล้วคลิปนี้นะคะจะออกทุกๆวันจันทร์นะอ่าต่อไปนะคะคอนเทนต์ที่สองก็คือเป็นเรื่องของ inspiration empowering ก็คือในเรื่องของการให้กำลังใจนะคะในเรื่องของการสร้างพลังใจการเปลี่ยนแปลงตัวเองการพัฒนาตัวเองนะคะสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะคะโฟจะออกทุกวันอังทุกวันอังคารที่สองแล้วก็อังคารสุดท้ายของเดือนนะคะโฟจะออกแค่แค่สองคลิปต่อเดือนนะคะจะไม่เยอะเพราะว่าโฟจะไปเน้นในเรื่องของเรื่องของการ การใช้เว็บไซต์นะคะเรื่องของ dating dating ออนไลน์นะคะตรงจุดตรงนี้คือมันเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าคือ priority ของโฟนะคะอ่าต่อไปคอนเทนต์ที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของการเรียนภาษาต่างประเทศนะคะก็โฟจะแนะนำนะคะเทคนิคถือว่าโฟมาแชร์โฟบอกไว้ไว้แล้วนะคะว่าโฟไม่ได้มาสอนเพราะโฟไม่ได้เป็นอาจารย์เราจะมาแชร์กันนะคะเกี่ยวกับ เทคนิคการเรียนภาษาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะก็อย่างที่โฟบอกว่าโฟจะพูดห้าภาษาด้วยกันนะคะก็คือ <laughs> ลาวไทยอังกฤษฝรั่งเศสภาษาดัตช์นะคะก็จะพูดในในใน สำหรับเวอร์ชันนะคะเวอร์ชันเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยจะออกคลิปจะออกทุกวันพุธนะคะส่วนเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาดัตช์แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะออกวันเสาร์นะคะจะเป็นจะเป็นเสาร์แรกแล้วก็เสาร์สุดท้ายก็เหมือนกันค่ะก็คืออ่าคลิปนี้ก็คือจะออก เวอร์ชันเวอร์ชันภาษาต่างประเทศเนี่ยจะออกแค่สองคลิปต่อเดือนนะคะโฟจะไม่ออกมาเยอะเพราะว่านะแบบส่วนใหญ่แล้วคนที่ดูก็จะเป็นจะเป็นคนไทยมากกว่านะคะอ่าต่อไปที่สี่นะคะ คอนเทนต์ที่สี่จะเป็นเรื่องของอืมเรื่องของแบบว่าอ่าชีวิตนะคะแบบกิจกรรมในวันอาทิตย์นะคะเกี่ยวกับแบบ Family Day อะไรประมาณนี้ค่ะโฟก็จะเอามาแชร์แบบเป็นคลิปแบบไร้สาระอะไรก็ว่าไป นะคะก็จะเป็นเรื่องของแบบชีวิตประจำวันนะคะของเมียฝรั่งนะคะเรื่องของเอ่อ นะวันครอบครัวกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อะไรอีกอะ นะอาหารการกินอะไรประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้เรื่องอาหารการกินอะไรก็ว่าไปนะคะคลิปนี้จะออกทุกวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าบางทีอาจจะมีแบบสลับกันบ้างอาจจะมาออกวันเสาร์บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะก็นะก็รอติดตามกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับนะคะรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่คุณจะได้รับในช่อง Mannylifestyle TV เนี่ย นะคะโฟก็หวังว่านะคะทุกๆคนนะคะทุกๆเรื่องนะคะที่โฟนำมาแชร์เนี่ยคือจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะให้ความเพลิดเพลินให้ความสุขกับเพื่อนๆแฟนคลับนะคะทุกๆคนที่ ติดตามโฟนะคะ แล้วนะคะ ที่ลืมไม่ได้เลยนะคะก็อย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะเพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปดีๆที่ออกทุกๆสัปดาห์นะคะอ่าแล้วก็อืม ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะแบบร่วมกันแชร์สิ่งดีๆนะคะที่เราเห็นว่ามีประโยชน์ต่อ อ่าเพื่อนๆแล้วก็คนที่เรารักนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะโฟหวังว่าทุกๆคนนะคะคงจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ก็ต้องขออภัยกับเสียงนะคะแล้วก็ <laughs> สิ่งรบกวนรอบข้างนะคะคือโฟยังโฟเพิ่งจะหัดหัดทำคลิปนะคะโฟบอกไว้ก่อนคือทุกอย่างมันอาจจะไม่ perfect นะคะแต่ว่า สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือความตั้งใจนะคะที่โฟอยากจะนำมาแชร์เรื่องราวดีๆในชีวิตโฟนะคะที่จะ อาอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับแบบเพื่อนๆหลายๆคนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy นะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้โฟขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าที่ Manny Lifestyle ที วี บ๊ายบายค่ะ